หมาจักรพรรดิแจ็ครัสเซลเตอร์เป็นพันธุ์หมาขนาดเล็กที่มีนิสัยแจ่มใสและลักษณะเด่นชัดเจนในเรื่องรูปลักษณะ พวกเขามีร่างกายที่กระชับและกล้าแข็งพร้อมด้วยลักษณะทางกายวิภาค ขนของพวกเขาสีสวาดส่วนใหญ่มีลายและจุดสีน้ำตาลหรือดำ ลักษณะที่น่าทึ่งคือร่างกายแข็งแรงและลำตัวที่คล่องแคล่ว เจ้าตัวของพันธุ์นี้มีความฉลาดและมีชีวิตชีวาที่แจ่มใสอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเป็นสัตว์ที่กระสับกระส่ายมากและชอบการสำรวจและผจญภัย นอกจากนี้พวกเขายังมีความภักดีและซื่อสัตย์มาก และค่าความสัมพันธ์ที่แข็งแรงกับครอบครัว การออกกำลังกายและพลังงาน หมาจักรพรรดิแจ็ครัสเซลเตอร์มีระดับพลังงานสูงและต้องการวิถีชีวิตที่ใช้กำลังกายมาก พวกเขาชอบการเล่นและกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานมาก เช่น เดินเท้ายาววิ่งเต็มสปีดและเล่นเกม การออกกำลังกายเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพและความสุขของพวกเขา การสังคมและการฝึกสอน พันธุ์นี้มีความโดดเด่นในเรื่องการสังคมและการสัมผัสกับสุนัขและคนอื่น การเสนอชุดสิ่งแวดล้อมและสิ่งกระตุ้นต่างๆตั้งแต่เมื่ออายุน้อยสามารถช่วยพัฒนาอารมณ์ที่เป็นมิตรและเชื่อฟังได้ การกระตุ้นบวกโดยการรับรองเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพในการฝึกสอนพวกเขา การดูแลและการบำรุงรักษา เส้นขนสั้นทำให้การดูแลเรื่องการแต่งกายเป็นเรื่องง่าย แต่การดูแลเป็นประจำจำเป็นการตัดเล็บและการดูแลสุขภาพช่องปากเช่นกันมีความสำคัญ ควรใส่ใจถึงหูของพวกเขาเพื่อป้องกันการติดเชื้อ สุขภาพ แม้ว่าจะเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงโดยทั่วไป หมาจักรพรรดิแจ็ครัสเซลเตอร์อาจมีปัญหาด้านสุขภาพที่เกี่ยวกับพันธุ์ที่สืบต่อมา ปัญหาเรื่องข้อต่อและปัญหาตาเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจ การตรวจสุขภาพประจำและการให้อาหารที่สมดุล Contribute by John ช่วยให้พวกเขามีสุขภาพที่ดี สรุป หมาจักรพรรดิแจ็ครัสเซลเตอร์เป็นพันธุ์หมาขนาดเล็กที่มีนิสัยแจ่มใสและขี้เล่น พร้อมด้วยลักษณะทางกายวิภาคที่เฉพาะเจาะจง การต้องการการออกกำลังกายและกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานมาก พวกเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนรักและซื่อสัตย์ทำให้เป็นเพื่อนที่น่าทึ่งสำหรับครอบครัว อย่างไรก็ตามสำคัญที่จะเข้าใจลักษณะความรู้สึกที่รุนแรงและความต้องการในการฝึกสอน การให้การดูแลและความสนใจอย่างถูกต้อง